โรคภูมิแพ้กับคนไทยเราเนี่ยนะครับเป็นกันมากนะครับเราเป็นกันมากแล้วเป็นได้แบบทุกเพศทุกวัยแล้วไม่จำกัดอายุตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่ยิ่งอายุมากขึ้นภูมิแพ้ก็จะเป็นมากขึ้นแล้วอย่างทุกวันนี้นะครับสภาพแวดล้อมบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าแย่มากนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเผาป่านะครับแล้วก็ทั้งเผามาจากเพื่อนบ้านและประเทศไทยของเราเองสิ่งที่ตามมาก็ทำให้เกิดหมอกควันเยอะภูมิแพ้ก็ยิ่งเป็นกันทั้งเมืองนะครับแล้วก็ยาภูมิแพ้ที่มีทุกวันนี้ส่วนใหญ่เป็นยาที่ไปกดภูมิที่ทำให้เกิดการแพ้นะครับซึ่งตรงนี้ ทำให้เราเนี่ยต้องทานยาแล้วก็ยามันเห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้าง ก็เป็นปัญหากันมากมายนะครับสารสกัดสมุนไพรของเราในชื่อที่เราเรียกว่า GREEN MULON นะครับสารตัวดังกล่าวเนี่ยเป็นสารสกัดจากสมุนไพรมีหน้าที่ไปเสริมการสร้างภูมิอิมมูโนโกลบูลินนะครับให้สูงยิ่งขึ้นพอภูมิร่างกายเราสูงยิ่งขึ้นก็เสมือนกับเรามีบ้านที่บ้านเรามีความแข็งแรงไม่ว่าลมพายุจะมายังไงแล้วแต่มันก็ไม่เป็นไรแบบเดียวกับว่าเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่สูง ไม่เรา เจอสภาวะดังใดก็แล้วแต่ภูมิเราร่างกายเราก็แข็งแรงที่จะต่อต้านจากการเกิดภูมิแพ้นั้นได้นะครับภูมิแพ้ของเราเนี่ยมีข้อดีประการหนึ่งคือเราทานได้ทุกเพศทุกวัยแม้แต่เด็กนะครับแล้วก็ที่เราทานไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวภาวะของง่วงเหงาเหงานอนไม่เหมือนกับยาภูมิแพ้ที่เป็นเคมีพอทานเสร็จปุ๊บไปนั้นเนี่ยขับรถขับอะไรไม่ได้นะครับเพราะเราจะเกิดการง่วงเหงาหานอนแล้วก็จะเกิดอันตรายต่อไปได้แต่ภูมิแพ้ของเราไม่และตัวแพ้เนี่ยขอเรามีการทานต่อเนื่องร่างกายเราก็จะเกิดการสร้างภูมิที่แข็งแรงพอเกิดการสร้างภูมิที่แข็งแรงไม่ว่าเราเจอสภาวะอะไรแต่เนี่ยการแพ้จากสิ่งแวดล้อมหรือจากอาหารหรือจากอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะลดลงและร่างกายเราก็จะต้านทานต่ออากาศเกิดภูมิต่างๆนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น GREEN MULON ก็เป็นอีกหนึ่ง product นะครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าเป็น product ที่ดีผ่านการวิจัยแล้วก็ได้ผลจริงครับ